สวัสดีค่ะ พบกับใหม่ชิดชนกนะคะ กับรายการ JAISAMARN Talk ค่ะ รายการทอล์กสบายๆที่จะช่วยให้คุณค้นพบ แล้วก็เจียระไนเพชรที่ซ่อนอยู่ในตัวคุณนะคะสำหรับ EP นี้ค่ะ เราจะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับเทศกาลต่างๆนะคะสำหรับคริสเตียนค่ะ มันมีอยู่เทศกาลหนึ่งค่ะที่ ใหม่สังเกตเห็นว่าบางคริสตจักรก็มีเทศกาลนี้ บางคริสตจักรก็มีเทศกาลนี้หรือมีวันนี้อะไรแบบนี้ค่ะแต่ว่าก็เลยไม่เข้าใจว่าเอ๊ะทำไมบางโบสถ์ทำบางโบสถ์ไม่ทำเดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับวันเพนเทคอสค่ะว่าวันเพนเทคอสนะคะคืออะไรแล้วก็มีความหมายว่าอย่างไรนะคะวันนี้ค่ะเราได้รับเกียรติจากศาสนาจารย์มนูญศักดิ์ กมลมาตยากุลนะคะผู้ที่จะมาให้ความกระจ่างแก่เราค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับ
ก็ก่อนอื่นต้องถามก่อนค่ะว่าวันเพนเทคอสคืออะไรคะ
วันเพนเทคอสต์มันเป็นเทศกาลหนึ่งใน7เทศกาลที่พระเจ้าได้สั่งโมเสส ให้คนยิวเนี่ยได้เฉลิมฉลอง เทศกาลนะครับเพนเทคอสต์นะ ซึ่งมันคำว่าเพนเทเนี่ยแปลว่า50นะเพราะฉะนั้นเพนเทคอสต์ก็คือ50วันหลังจากเทศกาลปัสกา
อืม
นะซึ่งมันจะตกอยู่ประมาณ คือมันนับตามจันทรคตินะเพราะฉะนั้นมันจะไม่ใช่เป็นวัน เหมือนสุริยคติว่ามันชัดชัดชัดว่าวันที่เท่านี้เท่านี้มันก็แกว่งอยู่ระหว่างกลางเดือนพฤษภาถึงกลางเดือนมิถุนา มันแล้วแต่ปีนะครับ
อืม
คล้ายๆตรุษจีนเนี่ยมันไม่แน่นอนมันจะเป็นช่วงมัน
อ๋อ
ก็ดูดวงจันทร์ไม่ใช่ดูดวงอาทิตย์
ค่ะ
คือขึ้น วันนี้เป็นวันเฉลิมฉลอง การเริ่มการเก็บเกี่ยว
อืม
เพราะว่าสังคมยิวเนี่ยมันจะเป็นสังคมของเกษตรกรนะครับเกษตรกรรมมีการ ปลูกข้าวสาลีนะครับข้าวบาลีเพราะฉะนั้น เทศกาลนี้นะครับแต่จะเป็น เทศกาลของการเขาเรียก เริ่มเก็บเกี่ยวผลแรก
อ
นะเริ่มืเก็บเกี่ยวผลแรกแล้วก็เอาผลแรกเนี่ยมาถวายแด่พระเจ้า
ม อืม
นะอันนี้ก็คือเป็นการเฉลิมฉลองนะครับ ว่าพระเจ้าจะอวยพรพวกเขานะ
อืม
ให้มีการเก็บเกี่ยวเกิดขึ้น
อืมค่ะ
นะนี่ก็คือความหมายนะครับว่า เป็นการเฉลิมฉลองเพื่อผลการเก็บเกี่ยวที่กำลัง เริ่มต้นแล้วนะ
อืม
คือเริ่มต้นการเก็บเกี่ยวด้วยการเฉลิมฉลองขอบคุณพระเจ้า
อืมคล้ายๆกับเหมือนเราถวายสิบลดเลยนะคะเราเอาแบบ เงินเดือนของเราผลแรกมาถวายให้กับพระเจ้าใช่ไหมคะ
ผลแรก ใช่ใช่ คล้ายๆใช่ครับ
โอ้ทีนี้ในวันเพนเทคอสอะค่ะเขามีเหตุการณ์ แบบวันสำคัญเหตุการณ์สำคัญสำคัญอะไรเกิดขึ้นในวันนั้นบ้างอะคะ
คนยิวก็จะถืออย่างนั้นแต่พอมาเป็นคริสตจักรเราเป็นคริสเตียนเนี่ยเราก็มีการเฉลิมฉลองเพนเทคอสเหมือนกันแต่ความหมายต่างกัน
ค่ะ
นะครับคือเมื่อพระเยซูฟื้นขึ้นมาจาก
อืม
ความตายแล้วเนี่ยพระองค์ก็กำชับสาวกนะคือพระเยซูอยู่กับสาวก40วัน หลังจากพระองค์ฟื้นขึ้นมาแล้วพระองค์ก็เสด็จขึ้นสู่สวรรค์ก่อนจากไปเนี่ยพระเยซูก็กำชับพวกเหล่าสาวกว่าให้ไปรอรับพระวิญญาณบริสุทธิ์ อยู่ในเยรูซาเล็มที่ห้องชั้นบนพวกเขาก็ไปรออยู่10วัน
อืม
เพราะฉะนั้น40บวก10ก็
50
50วันนะเพราะฉะนั้น50วันก็คือ เพนเทคอสต์
ค่ะ
พอดีนะในวันนั้นเนี่ยในกิจการบทที่2เนี่ยพระวิญญาณก็เทลงมา
อืม
และเขาก็รับพระวิญญาณบริสุทธิ์120คนที่ห้องชั้นบน แล้วเปโตรก็เทศนามีคนกลับใจวันนั้นเนี่ย 3,000 คน
อืม
เพราะคริสตจักรแห่งแรกเกิดขึ้นในวันนั้น
ค่ะ
นะในวันเพนเทคอสต์นะครับ เหมือนกับเป็นผลแรก ถ้าเทียบ ว่าจิตวิญญาณของคนที่เข้ามาเชื่อพระเยซูเนี่ยก็เหมือนเป็นการเก็บเกี่ยวเข้าในยุ้งฉางของพระเจ้า
อืม อืมผลแรกด้วยใช่ไหมคะอืม
ผลแรก เกิดขึ้นในเทศกาลผลแรกพอดี
อืม
นะมั นเปรียบเทียบความหมายฝ่ายวิญญาณ
ค่ะ
แล้วมันเป็นยิวที่มาจากทั่วโลกนะหลายที่ เพราะฉะนั้นเราฉลอง คริสเตียนเราฉลองวันเพนเทคอสต์เนี่ยในความหมายของการเทพระวิญญาณ
อืม
ลงมาสู่คริสตจักรคริสตจักรเกิดขึ้นในวันนั้น
อืม อืมแล้วพูดถึงเรื่องพระวิญญาณนะคะฤทธิ์เดชของพระวิญญาณก่อนและหลังวันเพนเทคอสต์ในยุคของพระเยซูเนี่ยเหมือนหรือต่างกันยังไงบ้างคะ
ต่างกันก่อนวันเพนเทคอสต์เนี่ยพระวิญญาณจะลงมาสำหรับบางคนเท่านั้น นะที่พระเจ้าเลือกไว้ แต่พอในวันเพนเทคอสต์แล้วเนี่ยพระวิญญาณก็เทลงมา ทั้งหญิงทั้งชายทั้งคนสูงอายุทั้งเด็กทุกคนที่เชื่อในพระเยซูคริสต์เจ้าได้รับหมด
อืมก็คือเหมือนเป็นวันปลดล็อกทุกคนได้รับ
เป็นการปลดล็อกใช่
อืม
และเป็นการเปิดยุคใหม่คือเขาเรียกว่ายุคพระวิญญาณ
อ่า
เข้าสู่ยุคพระวิญญาณยุคคริสตจักร
อืม
ยุคแห่งพระคุณบางคนเรียกอย่างนั้น
อืม ซึ่งอย่างนี้ก็หมายถึงว่าการอัศจรรย์ต่างๆก็มีเพิ่มมากขึ้นแล้วก็ต่างไปจากเดิมด้วยใช่ไหมคะอาจารย์
ครับเพิ่มมากขึ้นแล้วก็กระจายไปทั่วโลกนะแล้วก็คนที่ทำการอัศจรรย์หมายสำคัญนั้นก็คือทุกคนที่เชื่อ ที่ประกาศเรื่องราวพระเยซูคริสต์เจ้า
อืม อืม
ก็ใช้สิทธิอำนาจและพึ่งพาฤทธิ์เดชพระวิญญาณ
อืม
ให้การอัศจรรย์เกิดขึ้นได้
อื ก็คือเหมือนกับว่าก็จะมีชนชาติอื่นๆมาแล้วก็มาเชื่อแล้วพอเขาเชื่อแล้วปุ๊บเขาก็เหมือนกลับไปที่แบบถิ่นที่เขาจากมาแล้วก็เหมือนไปมีการไปประกาศอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
ครับมีการไปประกาศข่าวประเสริฐมีการอัศจรรย์เกิดขึ้นหมายสำคัญเกิดขึ้น
อืม อืม
เหมือนที่พระเยซูตรัสในมาระโกบทที่16มีคนเชื่อที่ไหนหมายสำคัญเหล่านี้จะเกิดขึ้นมันก็เกิดกระจายไปทั่วเลย
อืมเริ่มเห็นภาพเข้าใจชัดเจนมากขึ้นเลยค่ะอาจารย์ทีนี้
ครับ
เริ่มต้นเนี่ยมันเหมือนกับมาจาก ฝั่งของแบบยิวอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะก็เลยอยากจะทราบว่า
ใช่ครับ
ในวันเพนเทคอสสำหรับชาวยิวแล้วก็ชาวคริสเตียนเนี่ยมันเหมือนหรือต่างกันยังไงบ้างคะอาจารย์
คือสำหรับคนยิวเนี่ยมันจะมียิวที่เป็นคริสเตียน กับยิวที่ไม่เป็นคริสเตียน สำหรับยิวที่เป็นคริสเตียนเนี่ยเขาก็จะฉลองแบบยิวที่ไม่เป็นคริสเตียนแต่เวลาเดียวกันเขาก็เพิ่มความหมายใหม่เข้าไปคือเรื่องของพระวิญญาณบริสุทธิ์
ค่ะ
ที่เขาได้รับในที่ห้องชั้นบนแล้วก็ เรื่องของพระเยซูคริสต์เจ้าซึ่งมันทำให้เทศกาลเพนเทคอสเนี่ยมันมีความหมายเพิ่มขึ้นจากเดิมนะ
อืม
ที่ระลึกถึงการประกาศข่าวประเสริฐ
อืม
ที่จะมีคนมากมายมาเชื่อในพระเจ้า
อืมแล้วอย่างแบบในวันเพนเทคอสของแบบในบริบทของไทยเราอะค่ะเราทำอะไรบ้างคะอาจารย์
ก็ในไทยของเราเนี่ยเราก็จะมีการระลึกถึง ในกิจการบทที่2ส่วนใหญ่ก็จะเทศนากิจการบทที่2เรื่องการเทพระวิญญาณบริสุทธิ์เรื่องการ
อืม
เคลื่อนไหวของพระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับที่มีเหนือคริสตจักร
อืม
แล้วก็การ เรียนรู้ว่าบทบาทพระวิญญาณบริสุทธิ์นั้นสำคัญอย่างไร
อืม
ต่อชีวิตของเราที่เป็นคริสเตียนในการติดตามพระเจ้า แล้วก็พึ่งพาพระวิญญาณในลักษณะของ
อืม
ผลของพระวิญญาณในชีวิตเราที่จะเกิดขึ้นแล้วก็ฤทธิเดชพระวิญญาณที่เราจะพึ่งพาในการดำเนินชีวิต เพื่อเอาชนะการทดลองต่างๆและก็ในการรับใช้ปฏิบัติพระเจ้าตามของประทานที่เราได้รับมาจากพระองค์
อืม อืมโอ้กระจ่างชัดเจนมากเลยค่ะอาจารย์
ครับ
ใหม่เข้าใจมากขึ้นว่าวันเพนเทคอสเนี่ยตอนแรก เป็นเรื่องเกี่ยวกับการเก็บเกี่ยวผลแรกแล้วเอามาถวายให้กับพระเจ้าใช่ไหมคะแล้วหลังจากนั้นพอ
ครับ
พระเยซูเสด็จกลับมาแล้วพระเยซูฟื้นคืนพระชนม์แล้วก็อยู่กับสาวก รวมแล้ว10 10บวก40ใช่ไหมคะ
ครับ
หลังจากนั้นก็มีพระวิญญาณเทลงมาแล้วเราก็เลยเหมือนเพิ่มความหมายเข้าไปว่าเราจะต้องพึ่งพาพระวิญญาณมากขึ้นเราก็เลยบางคริสตจักรก็เลยยังคง celebrate วันนี้อยู่ยังคงเฉลิมฉลองวันนี้อยู่เพื่อเป็นการระลึกถึงว่าเราจะต้องพึ่งพาพระวิญญาณ
ใช่ครับ
เพิ่มขึ้นโอ้วันนี้เข้าใจเพิ่มขึ้นมากเลยค่ะอาจารย์ก็ขอขอบคุณอาจารย์มนูญศักดิ์มากๆเลยนะคะที่มาให้ความกระจ่างกับเราในวันนี้ค่ะก็สำหรับพี่น้องนะคะที่มีคำถามในเรื่องอื่นๆเพิ่มเติมนะคะก็สามารถส่ง
ครับ ครับ ยินดี
inbox เข้ามาได้นะคะไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook หรือว่าคอมเมนต์ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะแล้วก็ก่อนจากกันไปนะคะอย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะเพื่อที่จะไม่พลาดรายการดีๆจากช่องJAISAMARNนั่นเองค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ